สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกกันเรื่องสำคัญมากสำหรับคนเลี้ยงสัตว์เลี้ยงนะครับ คือเรื่องมาตรฐานระบบการกักกัน แล้วก็การแยกสัตว์ป่วยในโรงแรมสัตว์เลี้ยง จากข้อมูลที่เราได้รวบรวมมาครับ
การเข้าใจมาตรฐานพวกนี้นี่สำคัญมากนะคะ มันจะช่วยให้เจ้าของตัดสินใจได้ดีขึ้นเยอะว่าที่ไหนปลอดภัยจริงๆสำหรับน้องๆค่ะ
ทำไมไอ้ระบบกักกันเนี่ยมันถึงสำคัญมากๆขนาดนั้นครับ
อ๋อ หลักๆเลยนะคะ ก็คือป้องกันการแพร่กระจายของโรคติดต่อค่ะสำคัญสุด
อย่างเช่นอะไรบ้างครับที่พบไปบ่อย
ๆ ถ้าในน้องหมานะคะ ก็จะมีkennel cough ที่คล้ายๆหวัดคนเรานี่แหละค่ะ แพร่ทางอากาศง่ายมาก
อือฮึ
หรือที่ร้ายแรงมากๆเลยก็ parvovirus อันนี้รุนแรงนะคะ เชื้อทนมาก อยู่ได้เป็นปีๆเลย
โหเป็นปีเลยเหรอครับ
ค่ะ ส่วนในน้องแมวที่เจอบ่อยก็หวัดแมวหรือ feline URI อันเนี้ยก็ติดกันเร็วจริง ๆ นะคะ แล้วก็มีหัดแมว feline panleukopenia อันนี้อันตรายถึงชีวิตเลยค่ะ แล้วจากข้อมูลที่เราดูมานะคะ ในที่ที่สัตว์อยู่รวมกันเยอะๆ หนาแน่น ๆ เนี่ย อัตราการแพร่ของโรคทางเดินหายใจอาจจะสูงถึง 60-80%ได้เลยนะคะ แล้วค่ารักษาโรคติดเชื้อพวกนี้ก็ไม่ใช่เล่น ๆ เลยนะคะ เฉลี่ยก็อยู่ราวๆ15,000ถึง50,000 บาท หรืออาจจะมากกว่านั้นอีกค่ะ ดังนั้นการป้องกันนี่คือดีที่สุดจริง ๆ ค่ะ
นั่นก็หมายความว่าระบบกักกันที่ดีเนี่ย มันการเป็นลงทุนที่ คุ้มค่ามากๆเลยสิครับ
แน่นอนค่ะ แล้วมันไม่ใช่แค่ป้องกันสัตว์เลี้ยงทั่ว ๆ ไปด้วยนะคะ กลุ่มที่เขาเปราะบางมาก ๆ อย่างลูกสัตว์เล็ก ๆ อายุน้อยกว่า 16 สัปดาห์ ภูมิคุ้มกันเขายังไม่เต็มที่
นอกจากป้องกันโรคแล้ว มันมีประโยชน์ด้านอื่นอีกไหมครับ เช่นแบบสถานการณ์ฉุกเฉิน
มีค่ะ มีแน่นอน ถ้าเกิดมีสัตว์ตัวไหนเริ่มแสดงอาการป่วยนะคะ ก็สามารถแยกเขาออกมาได้ทันทีเลย ทำให้เราสังเกตอาการได้ใกล้ชิด จัดการได้เร็ว แล้วก็ประสานงานกับคุณหมอหรือสัตวแพทย์ได้ง่ายขึ้น ก่อนที่มันจะลามไปเยอะค่ะ
เข้าใจเลยครับ ทีนี้มาตรฐานของระบบกักกันที่ดีจริง ๆ เนี่ย มันควรจะต้องมีอะไรบ้างครับ หน้าตามันเป็นยังไง
หัวใจหลักๆ เลยนะคะ คือต้องมีพื้นที่แยกส่วน หรือ isolation area ที่มันต้องแยกออกมาจากพื้นที่ทั่วไปแบบชัดเจนเลยค่ะ
ชัดเจน คือต้องมีระยะห่างพอสมควร
ใช่ค่ะ อย่างน้อยๆ ก็ควรมีระยะห่างหน่อย แล้วที่สำคัญมากๆ เลยนะคะ คือระบบระบายอากาศต้องแยกส่วนกันเด็ดขาด แล้วก็ต้องเป็นแบบ negative pressure หรือความดันลบค่ะ
ความดันลบ
นึกภาพง่ายๆนะคะ เหมือนมีเครื่องดูดอากาศเบาๆ ตลอดเวลาในห้องนั้นนะคะ มันจะช่วยดูดอากาศในห้องกักกันเนี่ยออกไปข้างนอก ไม่ให้เชื้อโรคที่อาจจะปนเปื้อนในอากาศ มันฟุ้งกระจายออกไปปนเปื้อนพื้นที่ส่วนกลางอื่น
อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
ๆ ค่ะ แล้วก็ต้องมีการระบายอากาศที่ดีมากๆ อัตราการเปลี่ยนถ่ายอากาศต้องสูง แล้วก็ควรจะมีแผ่นกรองอากาศประสิทธิภาพสูงอย่าง HEPA filter ด้วยค่ะ
ครับ
แล้วอากาศจากห้องนี้ห้ามหมุนเวียนกลับไปใช้ในพื้นที่อื่นเด็ดขาด ซึ่งระบบแบบนี้นะคะ การลงทุนค่อนข้างสูงนะ ตั้งแต่หลักแสนถึงหลายแสนบาทต่อห้องเลยก็มีค่ะ มันสะท้อนความใส่ใจของสถานที่นั้นๆได้ดีเลย
โอ้โห ฟังดูจริงจังมาก แสดงว่าไม่ใช่แค่มีห้องแยกๆไว้เฉยๆ ก็พอสินะครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ ต้องมีรายละเอียดเยอะกว่านั้น
แล้วนอกจากเรื่องระบบอากาศแล้วครับ มีอะไรอีกบ้างที่ต้องมี
ก็ต้องมีพวกอุปกรณ์เฉพาะทางอื่นๆอีกค่ะ เช่น กรงที่ใช้ในห้องแยก ก็ต้องแยกต่างหากไม่ปะปนกับกรงทั่วไป
ครับ
แล้วก็ต้องมีชุด PPE หรือพวกอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลนะคะ พวกถุงมือหน้ากากเสื้อคลุมสำหรับเจ้าหน้าที่ที่ต้องเข้าไปดูแลสัตว์ในห้องนั้นโดยเฉพาะเลย
อืม เพื่อป้องกันการปนเปื้อนข้ามไปติดตัวอื่น
ถูกต้องค่ะ รวมถึงอุปกรณ์ทำความสะอาด น้ำยาฆ่าเชื้อ ก็ต้องเป็นเกรดโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็ต้องมีถังขยะสำหรับทิ้งขยะติดเชื้อโดยเฉพาะ แยกออกมาเลยค่ะ
แล้วขั้นตอนการดูแลล่ะครับ ต้องเข้มงวดขนาดไหน
ต้องมีโปรโตคอลที่เข้มงวดมาก ๆ ค่ะ ตั้งแต่เรื่องการใส่การถอดชุด PPE ที่ต้องทำให้ถูกวิธี การล้างมือทุกครั้ง
ครับ
การทำความสะอาดฆ่าเชื้อทั้งพื้นที่ทั้งอุปกรณ์ ต้องทำสม่ำเสมอ อย่างน้อยๆ ก็วันละ2ครั้ง แล้วก็ต้องมีการทำความสะอาดใหญ่หรือ Deep Cleaning เป็นประจำด้วยค่ะ อาจจะใช้ UVC ช่วยฆ่าเชื้อด้วย แล้วก็ต้องมีการบันทึกข้อมูลสุขภาพสัตว์อย่างละเอียดทุกวันเลย อย่างแรกเลยคือมันสร้างความน่าเชื่อถือมากๆ ลูกค้าเจ้าของก็จะมั่นใจขึ้นเยอะ มันอาจจะนำไปสู่ปัญหาทางกฎหมายค่าใช้จ่ายมหาศาลได้เลยนะ มีข้อมูลน่าสนใจนะคะว่า ROI หรือผลตอบแทนจากการลงทุนทำระบบดีๆ แบบนี้เนี่ย บางทีอาจจะคืนทุนได้ภายใน 2-3 ปีเลยนะคะ เพราะมันช่วยลดต้นทุนที่เกี่ยวกับโรคระบาดได้ถึง 70-90%เลยทีเดียว
โอ้โห ถือเป็นการลงทุนเพื่อความยั่งยืนของธุรกิจจริง ๆ นะครับเนี่ย
การที่เราในฐานะเจ้าของให้ข้อมูลสุขภาพของสัตว์เลี้ยงเราอย่างละเอียด ครบถ้วนตรงไปตรงมาตั้งแต่ก่อนพาน้องๆเข้าไปพักเลยเนี่ย มันจะมีส่วนช่วยลดความเสี่ยง แล้วก็ป้องกันปัญหาเหล่านี้ได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ